สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับผมปรวัตร Channel นะครับ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีปานใดครับ อากาศสิชื้นๆมัวๆ มื้อนี้ก็ได้ ออกนอกพื้นที่ครับได้ <coughs> มา สมผสมหมูให้ลูกค้านะครับ พื้นที่ที่ผมจะไปจะก็จะติด เขตอำเภอนาจะหลวยนะครับ แล้วก็ พื้นที่ผมอยู่นี่จะเป็นอำเภอบุณฑริกนะครับ แต่ว่า หมู่บ้านนั้นน่าจะเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอบุณฑริกนะครับ ข้ามไป นิดเดียวก็จะเป็น อำเภอ นาจะหลวยนะครับ ครับพี่น้องหมอกเริ่มจางออกแน่แล้วครับ จะเห็นชัดเจนเนี่ยนะครับ ไอ้คอกที่ ผมจะไปอยู่มื้อนี้ก็ ผมก็เคยถ่ายลง คลิปแล้วรอบหนึ่งนะครับ คอกนี้ก็จะเป็น คอกที่ แม่หมูที่ได้ลูกดกๆอะนะครับได้สิบเก้าตัวนะครับ แต่ว่า ที่จะผมสิไปผสมนี่จักสิแม่นจักสิแม่น เอ่อแม่ แม่เดิมหรือบ่นะครับ แต่ว่า ถ้าพอเรา เลี้ยงหมูอยู่แม่เดียวนะครับบ่รู้ว่าเพิ่นเปลี่ยนแม่ใหม่หรือจั่งใดเพราะว่าแม่นั้น <coughs> แม่นั้นเพิ่น รู้สึกว่าจะโทรมๆแหน่ครับ เพราะว่าถ้าถ้าแม่นแม่เดิมก็ รอบนี้ขึ้นนานแรงครับ เพราะว่าโดนเพื่อสิขึ้นนะครับ เพราะว่าสูญเสียน้ำหนักหลาย เพราะว่าให้ลูกหลายแรงนะครับ เดี๋ยวถ้าไปเบิ่ง ไอ้ อยู่ อยู่คอกเลยครับว่า จะเป็น หมูแม่เดิมบ่นะครับ ทางผ่านที่เราจะไปก็จะมี ผมเห็นโรงเรือนฟาร์มเอ่อ ฟาร์มใหญ่คือว่าฟาร์ม อี แวป นะครับ อยู่ อยู่ฟาร์มหนึ่งแต่ว่าอีกฟาร์มหนึ่งกำลังจะจะสร้างขึ้นนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ นี่นี่เพิ่นกำลังสร้างฝั่งทางนี้นะครับ ฟาร์มอีกฟาร์มหนึ่ง แต่ว่าฝั่งทางนี้ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฟาร์มเก่าแล้วครับได้ประมาณ เข้าปีที่สองแล้วมั้งครับ ประมาณนี้ครับ อาจจะเป็นจะเป็นฟาร์มปิดนะครับ ระบบ อี แวป นะครับ นี่ครับ บ่รู้ว่าของบริษัทใดนะครับ เดี๋ยวฟาร์มที่เปิดใหม่พี่น้องครับได้มาฮอดคอกแล้วครับ ไอ้หมูหมูแม่นี่ก็จะเป็นหมูแม่เดิมล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นว่านานขึ้นนะครับ ช่วงว่างหั้นหูเพิ่นไข่หูเพิ่นบวมนะครับ นี่ครับยืนนิ่งเลยครับ แม่นี่ครับ นี่ครับมาเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ ลูก นี่ครับ ลูกเพิ่น เหลือไว้ห้าตัวนะครับ อีกสิบสามตัวเพิ่น เพิ่นขายเป็นลูกขายไปนะครับ แต่พอเราขายลูกไปนะครับ แม่เดิมนะครับแต่ว่า หุ่นกำลังดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผสมกัน เลยนะครับ รอ ครับมาเบิ่งลูกครับ แต่พอเราเลี้ยงหมูอยู่แม่เดียวเลยครับพี่น้อง รุ่นนี้ก็จะประมาณ หกสิบกิโลนะครับตัวนี้น่าจะบ่ถึงครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะสี่ สี่สิบถึงห้าสิบกิโลนะครับ ตัวอื่นน่ะน่าจะหกสิบนะครับ ผสมรอบนี้ก็จะเป็นน้ำเชื้อเจ้าปีเตอร์นะครับ ตัวน้อย กลับบ้าน กลับบ้านนะครับเราจะให้พี่น้องได้เบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับที่เราเคยมาผสมแต่ว่าเราก็บ่เข้าไปครับเจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับนี่ครับ นี่คอกใกล้ๆกันกับของทพนะครับ ใกล้ๆกันตัวนี้มีมีอยู่ แม่ใหญ่แม่หนึ่งนะครับผสมติดไปแล้วน่าจะใกล้จะคลอดแล้วนะครับ แล้วก็มีแม่น้อยแม่ดูล็อกประมาณ สองตัวนะครับ แม่แม่ดูล็อกตัวหนึ่งนะครับผมจำ แม่ดูล็อกตัวหนึ่งแล้วก็พ่อดูล็อกตัวหนึ่งตัวน้อยๆนะครับ ได้เวลากลับบ้านเราก็จะไปต่ออีกหนึ่งงานนะครับ ฝนก็ตกนำเด้อครับพี่น้องครับ ทาง เชื่อแฉะครับทาง ฝนตก ครับ ผ่านหมู่บ้านมาอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แต่ว่ากับ มา ก็ มี เมฆฝนแหน่ เล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเพิ่งหยุดตกนะครับฝน มา ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นทางลง ลงเขื่อนนะครับถ้าเป็นบ้านแถวบ้านผมก็จะเอิ้นเขื่อนนะครับ จะเป็นหางเขื่อนสิรินธรนะครับ ยาวมา ฝั่งทางนี้นะครับ ช่วงฝนตกครับ ลำบากแหน่ครับ เที่ยว ไป ออกหาลูกค้าก็ยากแหน่นะครับ เพราะว่าก็ ฝนตก เราบ่สามารถจะเอาขับ มอไซค์ไปได้นะครับ ทางแยกนะครับ แต่ว่าโซนนี้ก็ ผมก็ได้เคยเข้ามาแล้วล่ะครับรอบหนึ่ง เพราะว่าก็มีลูกค้าอยู่ คอกติดกันนะครับ เบิ่งหนทางถนนครับ ว่า โอ้ย ถือว่า น้ำเซาะนะครับ หนทางยากลำบากขนาดเลยครับ แต่ว่าก็จะ มีรถ กระบะ รถเก๋ง รถหยังของ เพิ่นก็เที่ยวอยู่เดะครับ นะครับ นี่ครับคือคือลักษณะจั่งซี้ครับ แต่เสาไฟฟ้าก็มาฮอด มาถึงฮอด อยู่ในป่านะครับ เป็น หางเขื่อนสิรินธรนะครับ ฝั่งทางนี้ เดี๋ยวเราก็จะย่าง ย่างเข้าไปคอกหมูครับ เพราะว่า <coughs> ทางเละครับเข้าบ่ได้
บ่เชื่อมันน่ะ
นี่ครับทางไปคอกหมูครับ
มันก็ยากเขาบ่รู้จัก มันบ่คือหมูอัน หมูซานหมูซานมันขึ้นมันนะ คราวเดียวมันก็ขึ้นรอดหมูน่ะหมูนี่อันนี้
มันก็เป็นบางตัวครับพ่อ มันถ้าความสมบูรณ์ของพันธุ์มันก็ มันก็บ่โดนเดะอาทิตย์เดียวครับ
อันนี้มันก็สมบูรณ์โพดมันแล้วมันสมบูรณ์ มันบ่จ้อยแค่นั้นหมูยัง บ่ถึงขั้นจ้อย แล้วก็บ่ถึงขั้นอ้วนนะ
นี่ นี่เป็นเขื่อนเลยเนาะพ่อ
เออ
มันเป็นหางเขื่อนสิรินธรเลยเนาะครับ
เออเครื่องสิรินธรต่อไปก็ฝากไปนี่กับบ้านปะเราเจ้าเลย
อืม
ตรงข้ามเอากัน
ครับ
ข้ามลงไปปะเรา
นี่ครับลูกเพิ่น
หมูสิบโตสิบเอ็ดโตอีกพี่ก็มีหาโต
โอ้นะ
ครับลูกจนใหญ่ครับ
ลูกแม่โอ้นายลูกแม่
เพิ่นบ่ค่อยขึ้น
มา
ขึ้นช้านะครับ
อาบน้ำเศร้าแล้วไม่หายอ่ะ อาบได้ละโอ้ยเปลือง
ลูกสิบเอ็ดตัวครับ
อยู่หันบก
นี่ครับแม่
เวลามันกำลังขึ้นมันกำลังห่อเนี่ย แต่ว่าอันนี่ สมน้องหล่อเลยบ่ลูก
แม่นครับ สองหลอดเลย โอ้
อันอันยังนอที่อันสาวไส้โยงคุณโค้งเนาะ เวลาอันสมนี่มันนี่รอหนึ่งมื่นรอหนึ่งสิเพิ่นว่ามันก็สิได้ดูลูกดูคนนั้นแม่นอยู่บ่
ได้คือกันครับ
แต่ว่ามีเฮ็ดบ่เป็นที่ล่ะ เฮ็ดไรรอเท่านี้ก็เอา
แต่ว่าผมมา มันบ่อยากมาอีกเทื่อหนึ่งอะนะครับ
แม่นมันสิคมอยู่ล่ะมันกำลังขึ้นกำลังเห็นมันห่อ
เดี๋ยวจะเบิ่งลูกหมูกันครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับเนี่ย
มันรู้จัก
อืมสีมันขอสิเฮ็ดมาอยู่แต่เด้เฮ็ด กำลังเลี้ยง
ลูกหมูสิบเอ็ดตัวครับ
จ้ะสิบเอ็ดโต ตัวนี้น้อยแห้งร้อนแห้งตัวสุดท้ายโอ้ตัวสุดท้ายดอกน้อย
กำลังสวยประมาณ สี่สิบห้าสิบกิโลนะครับบางตัว
บ่บ่บ่ถึง
สี่สิบไปบ่สามสิบ
ฮะ
วางสามสิบกว่า
กว่า สี่สิบมันหนักที่หมูน่ะ
นี่บ่ครับ
แม่น
ห้าสิบอยู่ครับนวลสองตัวนี้น่าจะสามสิบครับ
บ่สิแม่นแม่น โอ้มจนบ่ได้แยกออกมันกินน้อยขี้แม่มามาสกปรกเด้
รุ่นใหญ่น่ะน่าจะห้าสิบอยู่ครับ
อันแม่มา
แต่ตัวน้อยมันก็ จะประมาณสามสิบ
ล้างของมันมาล้างเสาเที่ยงแรกมันถึงเห็นขี้แม่มันหวยโลด ยืนแน่บ่ได้ เบิ่งบัดนี้ฮอกอี มัน กลมอยู่บ่ล่ะนี่ อยากจะบ่อยู่หั่นติมันกำลังขึ้น คนเรามันอ้วนมันอ้วนซ้ำนี่ล่ะเนาะ
บ่ครับกำลังดี
อ้วนบ่อ้วนแต่ว่าแม่มันมันจอยแห้งนะ มันคือบ่ขึ้นลูกมันบักใหญ่นะมันไปหยังไม่มาบัง ปล่อยเลยนะผมแล้วว่ะตั้งแต่ก่อนยังบ่ขึ้นแล้ว
ครับพี่น้องครับหมูแม่นี่เป็น หมูสามสายเลยครับ
บ่
จะจะมีจุด
อ๋อหมูสามสายโอ้ยเอามาเป็นแม่พันธุ์ให้เฮาเสยมันตัวขายเนาะ
จะมีจุดครับเบื้องลักษณะการเอ่อ
อืม
หมูสามสายนะครับ
มันมันมันเป็นสองสายก็ตัว
เดี๋ยวผมจะเบิ่งบอกลักษณะพิเศษของหมูสามสายที่เป็นตัวขาวทั้งหมดนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกันล่ะครับกับหมูสองสายแต่ว่าจะมีจุด ที่บ่งบอกว่าเป็นหมูสามสายนะครับ
เบิ่งได้เพราะว่าจะเบิ่งได้เพราะเราไปซื้อมัน
นี่ครับ บางหม่องก็จะมีจุดนะครับ โดยปกติหมูสองสายจะไม่มีจุดด่างนะครับ
อืม
บางตัวบางตัวก็จะมีจุดอยู่ อยู่ก้นนะครับ
จุดแม่น้ำมันถ้าเราจุดมัน
นี่ครับ
เราทางนั้นสิเห็นเอาโทรศัพท์ถ่ายบ่เบิ่งซื้อมันเห็นบ่
ฟังที่นี่ เห็นครับนี่ครับ
อืม
จุดใหญ่
ตอนนี้เอามาเลี้ยงเซยจะลูกมันใหญ่จังเนาะ
แล้วก็ มา บางตัวก็จะมีอยู่กลางหลังนะครับ กลางหลัง
อืม
แล้วก็ บางตัวก็จะมีอยู่หน้าผากนะครับ พี่น้องครับ
อืม
แต่ว่าสำหรับตัวนี้จะมีด่างอยู่ปากนะครับ นี่ครับ
หมูสามสายเลี้ยงขายเซยเนาะ
มีด่างอยู่ปาก
ไม่มีพันธุ์เซย
แม่นครับ แต่ว่าเบื้องลักษณะรวมๆแล้วก็จะเหมือนกันกับหมูสองสายนะครับ
มันเห็นบ่แต่น้อยไปซื้อมันสิมีบ่มัน
มีมีคือกันครับ
บ่
แต่ว่าถ้ามีมีถ้ามันสิเป็นจุดหน่อยเราจะบ่เห็นนะครับ
บ่เห็นเนาะตัวน้อยแล้วก็เอาตัวใหญ่ซื้อตัวใหญ่มาดีกว่า
แม่นครับ
หมูสองสาย
แต่ว่าตัวนี้เป็น
ตัว สามสาย
เป็นหมูสามสายนะครับ
เออ เลี้ยงเป็นแม่พันธุ์เซยเอาเซย
กะกะบ่บ่ผิดดอกครับว่าแต่ เขาให้ลูกดีให้นมน้ำนมแม่เขาดีก็บ่ผิดครับ ได้เบิด
บ่ดีเร่งยาว
มันนมบ่มีแล้วซื้อซื้อยามาให้กินอะไร
ซื้อยาเร่งเอา
ซื้อยากระปุกเอานั่นน่ะกระปุกใส่มาให้มันกินแต่ว่าลูกที่แรก
ครับ
ซื้อยากระปุกเพื่อจะเสีย
บ่มีนมอะน้ำพ่อเม็ด
อืมแม่เพิ่นว่าเพิ่
เพื่อจะ
ยังแต่แต่งอยู่
นซื้อยานะครับ
ไปซื้อแต่บุกใหม่มันกิน
ยาบำรุงน้ำนมนะครับ
แม่นจังซั่นให้มันมันแต่ได้กินที่แรกบ่มีน้ำพร้อม
ตามร้านขายยาทั่วไปก็จะมีนะครับ
นี่โยมไม่ไม่สร้างร้านหมอวุฒิไกร กับหมอแย้ม
หมอหมอแย้มก็มีครับ
หมอแย้มก็มีแม่พี่เอามันมีน้ำนมเลยที่แรกว่าตั้งสิบ่ใหญ่ เราหมอแย้มบ่ค่อยให้ลูกกินนม
ครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ กลับบ้านนะครับ ฝนก็สิมาอีกแล้วครับ ทางก็บ่ดี แต่ว่าเราต้อง ต้องมาคือเก่าครับเพราะว่า เป็นลูกค้าเรานะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ